สวัสดีสวีดัสทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire นะครับโอ้โหโดดลงมาแล้วก็วิ่งหาเก็บปืน แต่เนื่องจากว่าเพื่อนโชบเลยได้ปืนกลับมาหนึ่งกระบอกอ้าว เก็บไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหเน็ต โอ้โหเปิดเกมมาเน็ตก็ ping เลยนะครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับยืนเป็นไก่เลย เอาค้างค้าง โอ้โห ไอ้เจอน้องทำอะไรอยู่เนี่ยยิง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 ล่วงไหมล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้วเราต้องลงไปซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำแตกแล้วหนึ่งในคิวแล้วหนึ่งตัวเราต้องรีบเก็บของนะทำไมเดี๋ยวเพื่อนมันมาเราต้องรีบเก็บเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่ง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 ไอ้เร็วเร็วเร็ววิ่งหนีก่อนโอ้โหมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเราต้องหลบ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 ปั๊มยาปั๊มยามาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว จังหวะนี้เราต้องวิ่งขึ้นบน วิ่งขึ้นบนดีกว่าวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนซ่อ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 นแอบแอบแอบมันก็มามันก็มาเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนมันมาแล้วมาแล้ววิ่งเพื่อนวิ่งมาแล้ว ต้องแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนอย่าเพิ่งออกไปให้มันเห็นแอบก่อนเพื่อนแอบก่อนอย่าเหยียบหัวกูดิไอ้ลงไป มายังมายังมายังนั่นไงนั่นไงเสียงฝีเท้ามาแล้วเสียงฝีเท้ามาแล้วเฮ้ยหลบดีอย่าบังประตูโอ้โห หลบวัยรุ่นหลบมันมาแล้ววัยรุ่นยิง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 มันดิยิงมัน เอาชุบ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 เร็ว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 เฮ้ยเดี๋ยวเราหลบก่อนปั๊มยาเฮ้ยระเบิดมาโอ้โห สงครามโลกครั้งที่สองนี่หว่า เพื่อนก็ตุยแล้วเราก็ตุยไม่น่ารอดนะจังหวะนี้มันมามันมา เรียบร้อย เอาไหมเอาไหมโอ้โหเรียบร้อย โดนยิงเข้าหัวอีกแล้ว โอ้โหการจะเล่นแรงแดงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับผม มาแล้วครับรอบที่สอง เก็บ ลูกกระสุนเก็บปืน วิ่งหาของ
Mahanura.
เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยทำไมเรารู้สึกว่าอยู่โดดเดี่ยวคนเดียว
Prema
ถ้าอยู่คนเดียวเมื่อไหร่เราตายเมื่อนั้นแหละเฮ้ยได้ยินเสียงเท้าอยู่ไหนวะได้ยินเสียงเท้าอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหอยู่ข้างบนเรียบร้อย โอ้ยตายตลอด เอาไหมยิงยิงไม่ได้ยิงไม่ยิงไม่ยิงยัดเข้าไปมันตายตายจนได้แหละฟัน เฮงเรียบร้อยอย่างรอโอ้โหเพื่อนมันมาช่วย เฮ้ยโอ้โหสองตัวยิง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 ไปโอ้โหสามตัวโอ้โหเรียบร้อยจะสู้ยังไงไหว เอาไหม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  โอ้โหสามตัวเลยวะ สามตัวอีกแล้วเจอลุมหมูข้างหลังก็มาดิกลัวซะที่ไหนเดี๋ยวหลบก่อนปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาขอเวลานอกขอเวลานอกอย่าเพิ่งขอเวลานอกก่อนโอ้โหปั๊มยาก่อนดีใจเย็นโอ้โหมันขยันยิงจริงๆปั๊มยาแป๊บนึง ใจเย็นๆเพื่อนยิงมันไป เพื่อนข้างนอกยิงมันเพื่อนข้างนอกยิงมันเดี๋ยวปั๊มยาก่อนหมาพร้อมแล้วมาโอ้โหโอ้โหลูกกระสุนหมดใส่ลูกกระสุนก่อนโอ้โหยิงลมคมกริบให้ตายเหอะยิงยิงยิงยัดเข้าไปยัดเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตายจนได้หรอวะปั๊มปั๊มไอ้วอลปั๊มยาปั๊มยาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเวลานอกขอเวลานอกโอ้โห ทำไมแรงแดงมันโหดอย่างนี้ มา เพื่อนก็ขยันชุบเราก็ขยันโดดลงมาให้มันยิงมา ได้ปืนมาติดกระบอกกันโอ้โหโดดมาอย่างนี้เอาดิวะยิงยิงยิงลูดไปตายอีกแล้วเรียบร้อย ให้ตายเหอะเอาเพื่อนก็ขยัน มา เกมใหม่ ใช้ไรก็เดิม เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อนใจเย็นใจเย็นเก็บของก่อน อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเกมนี้เราเป็นต่ออยู่แล้ว อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวสู้โหดให้ดูสุดเทพให้ดู มันมาจากไหนวะเนี่ยมันมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหกำลังเก็บของเลยกำลังเก็บไอ้วอลมามามาดิมาดิโอ้ปั๊มไอ้วอล ตั้งไอ้วอล มาดิมาดิยัดไปอีกโอ้โหตั้งไอ้วอลก่อน แม่มันเก่งจริงๆไอ้ตัวนี้โดดไปยิงอ้าวหายหายไปไหนวะ โอ้เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งลัดเราขอยิงเราขอคิวเฮ้ยโดดมาอย่างนี้โอ้ อะไรวะยิงตัวเองตายโอ้หวานหมู อยู่ดีไม่ว่าดียิงตัวเองตายก่อน เฮ้ยหลบก่อนโอ้โหวงบีบด้วยตั้งไอ้วอลก่อนปั๊มยา ตั้งไอ้วอลปั๊มยาเฮ้ยอย่าวิ่งมาอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหยังโหดเลยอะ หรือเรากากเองก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโหดหรือเรากากนะ มา เกมนี้ เกมสุดท้ายละ วิ่งขึ้นไป นี่นะเราต้องเข้าตู้นะแล้วก็อัพปืนให้หมดเลยนี่อัพซื้อของซื้อให้หมดซื้อให้หมดตู้เราไม่ต้องไปชุบเพื่อนมันเพื่อนตายปล่อยมันไป เพื่อนตายก็ปล่อยมันตายไปไม่ต้องไปชุบมัน เราเอาตัวเองก่อนเราเอาปืนก่อน เราต้องทำปืนก่อน โอเคเราได้ปืนเลเวล3แล้วนะผมตอนนี้ปืนเป็นสีแดงละ คือ rank เต็มนะปืน level max เนี่ยใครรู้วิธีขึ้นข้างบนไหม ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ พี่ขึ้นไม่เป็นจริงๆนะตั้งแต่หาวิธีขึ้นมาเนี่ยคือมันของมันอยู่ข้างบน <laughs> ดูดิ คือเก็บเสียงไงมันอยู่ข้างบนเฮ้ยเสียงฝีเท้าเฮ้ยใครมาวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยมันขึ้นไปยังไงเนี่ยแล้วของมันอยู่ข้างบนได้ยังไงเนี่ย โอ้มีใครรู้วิธีขึ้นไหมตั้งไอ้วอลแล้วมันโดดขึ้นไปได้หรือเปล่าหรือว่าต้องนั่งให้เพื่อนเราให้เพื่อนเราเหยียบหัวขึ้นไปข้างบน เหนื่อยใจกับของข้างบน มันมามันมามันมา มามันมาเดี๋ยวตั้งค่าเป็นไอ้วอลก่อน ขึ้นไปข้างบนไม่ได้หรอกปะหายิงคนดีกว่าเพื่อนมาตามมาลูก หาฆ่าคนดีกว่าเดี๋ยวเกมนี้พี่แบกเองน้องเอ้ย ไปลุยเฮ้ย อันนั้นมัน ไอ้วอยแล้วเหรอ ไม่เอาดีกว่า ไอ้อยากได้ เก็บเสียงมากเลยแต่ขึ้นไปไม่ได้ <laughs> ไม่รู้หาวิธีขึ้นยังไง หาวิธีขึ้นไม่เจอ หาวิธีขึ้นไม่ได้ ไม่รู้มันขึ้นยังไง มีคนไหม นี่ของเรามันขาดอะไรไปบ้างเนี่ย เห็นไหมมันอยากได้เก็บเสียงอะ ไม่งั้นโหดเลยนะถ้าเก็บเสียงแล้วอะเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน โอ้โหนี่วิ่งมา จะวงสุดท้ายเลยไม่เจอคนเลย ยังไม่ได้ยิงสักคนเลยเนี่ย เจอข้างหน้าคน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 โอ้โหวิ่งเตลิดโอ้โหสวนกันอย่างนี้มาดิมาดิมาดิวัยรุ่นตั้งไอวอลก่อนโอ้โหโดนลาด ไอตอนจังหวะเพื่อนยิงไวนี่ยิงไวจริงๆไอตอนจังหวะเรียกร้องให้ช่วยนี่โอ้โหเงียบกิ๊บ ไม่ไอตอนจังหวะเราไม่ต้องการความช่วยเหลือนี่ <laughs> ยิงกันไวมากเลยนะ คิวไวมากเลยโอ้โห มาเราไม่ได้คิวไม่เป็นไรหาตัวอื่นก็ได้ วิ่งหาวิ่งหา เดี๋ยวต้องขึ้นไปบนก้อนหินเพื่อส่องดู มีไหมไม่มีแฮะทางนี้ก็ไม่มี ข้างหลังก็ไม่มีทางเพื่อนก็ไม่มีแฮะเงียบเลยเว้ย ยังไงดีเนี่ยทีนี้เรา ยืนเป็นเป้านิ่งเลยไม่มีใครยิงด้วยไปหาของต่อ อยากได้เก็บเสียงมากเลยแต่มันขึ้นไปเอาไม่ได้ทำไงก็ไม่รู้นะ สงสัยต้อง มันยิงเฮ้ยเพื่อนโดนยิงวิ่งวิ่งช่วยเพื่อนก่อนโอ้ยเพิ่งไปสนใจมันมีวิ่งมานี่วิ่งมานี่เพื่อนมาหัวไว้มาดิสวนเอาหายเฮ้ยหายไปไหนวะโอ้โหอยู่ทางซ้ายยิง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 โอ้โหหมดแม็กยังไม่ตายโอ้นี่มันสัก อาจารย์ไหนมาวะเนี่ยโอ้โหอยู่ยงคงกระพันมากเลยเดี๋ยวต้องหามันก่อนไปไหนวะมันวิ่งไปไหนแล้วยิงลูดตามตูดไปยิงเกาะจนเกาะแตกอัดตัวโนหนึ่งครับผมอัดตัวโนหนึ่ง <laughs> นี่แหละวัยรุ่นเอ้ยอัดตัวโนหนึ่งยิงหัวเลยไม่เคยอ่ะยิงแต่ตัวประจำครับยิงตัวนี่ของถนัดเลยยิงหัวยิงไม่เป็นนะผมยิงหัวมันของ ฝรั่งเขาเรามันคนไทยยิงแต่ตัว เก็บของก่อนโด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 ก่อนโดก่อนปล่อยเพื่อนตายไปเพื่อนจะบวกก็บวกไปตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาโดของ เพื่อนยิงยิงไปเถอะเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะเรามันหิวของอ่ะเนาะ เก็บของจนอิ่มแล้วค่อยไปแจกเขาของไม่ตกไปแตก <laughs> เฮ้ยเพื่อนช่วยช่วยช่วยยิงช่วยยิงเอ้ยแตกหนึ่งเว้ยเฮ้ยมันมีเกาะอยู่เดี๋ยวมันก็ตายนั่นไงล้มไปแล้ววิ่งไป วิ่งไป วิ่ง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 ไปซ้ำวิ่งไปซ้ำเฮ้ยมันชุบขึ้นมาได้ไงวะเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้มันแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอนี่ต้องยิงซ้ำไปดิ โดของก่อนโดของก่อนเฮ้ยมีสกามีว่าสามด้วยเว้ยเดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บนึงเคลียร์ของแป๊บนึงเอ้ยเอาสกาหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยต้องกลับไปเอาสกาโอ้โหของเวล3เต็มเลยทั้งปืนลูกซองเลเวล3เอาอยู่โมเดลของ <laughs> โมเดลของแล้วเพื่อนจะตายหาแล้วช่วยเพื่อนยิงหน่อยช่วยเพื่อนยิงหน่อยเรียบร้อยไปหนึ่ง เห็นไงแล้วเราก็มีประโยชน์นะจ๊ะ เอาเพื่อนล้มเอา เว้นแล้วแม่งเพื่อนตายห่าหมดแล้วโอ้เอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยมันเห็นเกาะซีเก็บเกาะซีกันเออดูของดูของเรื่องดูของเป็นของถนัดเราโอ้ยเพื่อนตายหมดแล้วทำไงดีวะเนี่ยจะบวกคนเดียวก็ไม่กล้าด้วยยิ่งฝีมือไม่ดีอยู่ ไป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  โอ้ยกดดันด้วยดูดิดูดิโอ้โหเพื่อนดูกดดันด้วยเอาแล้วทำไมมี4คนวะ <laughs> มันต้องมี3คนไม่ใช่เหรออีกตี้หนึ่งมาดูเราแล้วเนี่ยโอ้โหคนดู4คนกดดันแบบ2ตี้ครับตี้เรา1อีกตี้หนึ่ง1มาโหนสลิงเป็นลิงเลย โหนสลิงอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงขอเวลานอกก่อนไปชุบเพื่อนก่อน แหมเพื่อนนี่ลำบากเราตลอดเลยนะ จังหวะนี้เราต้องชุบเพื่อนนะคนเหลือกี่คนวะเนี่ย9คนโอ้โห มาวิ่งชุบเพื่อน โอ้โหของกดเรามีเป็น10เลยเหรอวะเนี่ยเยอะเกินไปลุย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 วิ่ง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  เราจะไปชุบเพื่อนก่อนนะครับผมจังหวะนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหนี่10 นาทีแล้วเหรอเนี่ย ไม่เล่นมานานละ เก็บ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  โอ้ของเลเวล3หมดแล้วไปวิ่งขึ้นไปโดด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 ขึ้นไปโดดขึ้นไปโอ้โหวงบีบแรงแล้วด้วยเข้าวงก่อนใจเย็น กลัวเพื่อนจะเกิดเราจะคงตุยก่อนพอดีแหละ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนใจเย็นเฮ้ยเรามีตัว warp หนึ่งอันนี่ว่าเนี่ยผม warp ผมใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะไอตัวตั้ง warp เนี่ย <laughs> ตั้งทีไรแบบตั้งมั่วตลอดอะมันต้อง กดตัวตั้งเนาะแล้วก็ หันหน้าไปเนาะแล้วก็ตั้ง ตามนั้นโอ้ถึงเวลาจริงๆก็ตั้งมั่วอยู่ดีอะไม่ค่อยได้ใช้หรอก นี่ของกดมีอะไรมั่งเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย มันดูก่อนดูก่อน มีคนไหมเนี่ยอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงทางโน้นมีไหมไม่มี ทางขวาแล้วมีไหมเฮ้ยมันจะเห็นคนวิ่งอยู่นะโอ้ตั้งไอวอลไวมากเลยกำลังจะยิงอยู่ ไอวอลสงสัยไปทักโอ้โหของกดอย่างเยอะตั้งระเบิดไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อใครวิ่งมาชาร์จเนี่ยจะได้วิ่ง วนกันแล้วก็ไปเหยียบระเบิดโอ้มีตัวกระโดดด้วย เก็บไว้ก่อน เผื่อมีใครมาชาร์จจะได้โดดหนีทัน มีใครมาไหมโอ้ยไม่มีเลยเหรอ โอ้เรา เปิดแมปอยู่ด้วยตอนนี้ชุบเพื่อนแหละไม่รู้เพื่อนลงมาจะช่วยอะไรเราได้มากหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มีคนไหมทางซ้ายไม่มีเลยทางขวาเนี่ยดูทางขวามานั่นมาแล้วมาแล้วมันตั้งไอ้วอมาแล้ว มาดิมาดิยิงหัวเลยนะรอบนี้ยิงหัวนะ โอ้ยโยนอะไรมาวะโอ้ยโยนมันไม่ถึงโอ้โหเดี๋ยวตั้งรอก่อนตั้งรอก่อน ตั้งรอใช้เลยดีกว่าหนีดีกว่าเพื่อนมาแล้วโดดขึ้นหลังคาเลย ปั๊บ หมาไม่มีไม่มีไม่มีไม่ โอ้ยมีไหมข้างบนนู่นมันยิงกันเหรอ แอบก่อนแอบปล่องไฟนี่แหละ ใครจะเล่นด้วยก็ คอมเมนต์อะไรกันมาได้นะครับเดี๋ยว อาจจะ มีเวลาก็ไปไลฟ์สดใน อะไรนะ TikTok อยู่นะครับผมก็ไปกดติดตามกันได้นะครับเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ใครจะเล่นตามก็เข้าไป ดูในไลฟ์สด TikTok ก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอก เล่นในนี้แหละ ยิงไปหนึ่งยิงไปหนึ่งล่วงไปดี โอ้โหเพื่อนโดดลงมาตายไปสองแล้วเหรออะไรวะลงมายังไม่ทันอะไรตายไปสองแล้ว มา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 เดี๋ยวแบกเองเกมนี้เดี๋ยวพี่แบกเองน้องเกมนี้พี่แบกเอง ออกมาดีออกมาดีออกมายิงหัวด้วยยิงหัวด้วยออกมายิงหัวด้วยยิงหัวยิงหัวอะไรไม่โดนในตัว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้มือแก้มือ ซูมใหม่ซูมใหม่ ซูมใหม่มันเกาะสี่แน่นะมันยิงไม่เข้าเลยเนี่ย เราก็เกาะสี่กลัวอะไรโดดไปเลยเอาเดี๋ยวปั้นตั้งไอ้วอลก่อนมันยิงมันยิง ยิงดิยิงยิงยิงโอ้โหมันมีโคโน่ โผล่หัวมาโผล่หัวมายิงยิงหัวโดนไป1 เม็ดเป็นไงเล่าเข้าไป21โอ้โหโคตรแรงเลย <laughs> ตั้งไอโวก่อน นี่ไงตัว warp ดูตัว warp เลยจะใช้ได้ไหมเนี่ยตัว warp โอ้ยเกะกะไม่ต้องใช้มันละ กดไปดีฮะโอ้โหมันโยนอะไรมาวะเนี่ย เราก็มีเหมือนกันระเบิดเอาในหนาไปกิน เอาอีกลูกหนึ่งเอาในหนาไปกินตุ้มเป็นไงล่ะเข้าเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม2 ดอก มาถือซองมาแล้วมา1-1ครับตอนนี้จังหวะนี้1-1ครับมาดิโดดออกมาดิออกมาดิโอ้โหมันยิงไม่เข้าเลยแม่งยิงโดนในไอวอลมันโอ้โหยิงโดนในไอวอลอีกแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งขอเวลานอกขอเวลานอกก่อนตั้งไอวอลก่อนตั้งไอวอลก่อนขอเวลานอกนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ต้องมีอะไรมั่งเนี่ยอุ้ยระเบิดเอาระเบิดไปให้หมดเลยโยนไปให้หมดเลยเกะกะจะได้กดไอวอลง่ายๆกดไปให้หมดมีอะไรอีกกดไปอีกกดไปอีกกดโยนไปโยนไปให้หมดไม่ตายมันรู้ไปไม่ตายมันรู้ไปมานี่ออกมานี่ตั้งไอวอลบังก่อนสกัดเขาเรียกสกัดดาวรุ่งยิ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 งอัดไปดีเรียบร้อยโอ้โหปรบมือดีครับ จังหวะนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวัยรุ่น